SAKURA Channel อยู่ช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะ เย้เย้ฮูฮูวันนี้เขาก็จะมาทำนิทานสั้นเรื่องแม่ขายแม่ค้าขายขนมจีนทิชชู่นะคะ ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลยยู หือ ขนมจีนฉันนี่โอ้โห น้ำไม่ค่อยจะข้นเลยนะเนี่ยเนื้อปลาก็น้อยทำไงดีช่วงนี้ปลาก็แพงใส่เนื้อปลาเยอะก็ขาดทุนนะดี โอ๊ย ทำไงดีล่ะเนี่ย โอ๊ย ไปหยิบทิชชู่มาดีกว่า ทำขนมจีนเปื้อนมืออีกแล้ว ฮะ ทิชชู่ตกลงไปในขนมจีนตายแล้วทำไงทีนี้เอาขึ้นมาไม่ได้แล้วอะละลายหมดแล้วอะ แต่ดูสิ ทิชชู่ละลายกลายเป็นเนื้อปลาหมดแล้วดูสิน้ำก็ข้นดูน้ำก็ข้นกว่าเดิมแล้วอะแล้วก็แบบ หืมดูเหมือนมีเนื้อปลาเยอะมากเลยอะ เราได้สูตรใหม่ของขนมจีนแล้วงั้น ขนมจีนทิชชู่นี่แหละ สูตรใหม่ของทางร้านเนื้อปลาเยอะกว่าเดิมไปเปิดร้านดีกว่า ขนมจีนไหมจ้าขนมจีนทิชชู่อุ๊บ ขนมจีนไหมคะขนมจีนไหมคะขนมจีนเนื้อปลาเยอะมากเลยนะคะเนื้อปลาหวานอร่อยละมุนมากเลยนะคะนี่นะคะเนื้อปลาเยอะต้องร้านนี้นะคะขนมจีนไหมคะขนมจีนไหมคะขนมจีนอร่อยอร่อยค่ะร้านนี้นะคะเนื้อปลาเยอะมากเลยค่ะใส่ให้เน้นๆเลยนะคะ เลยเข้ามาค่ะโอ้มาซื้อค่ะมาซื้อหน่อยแล้วเนื้อปลาเยอะมากเลยนะคะเนี่ยมาซื้อแล้วค่ะ อืมช่วงนี้อยากกินขนมจีนแต่ก่อนก็ไม่ค่อยอยากกินนี่ ร้านขนมจีนนี่นะโอ้ไปซื้อดีกว่า ขนมจีนไหมคะขนมจีนค่ะ ขนมจีนเหรอครับใช่ค่ะ ดูนี่สินูดูนี่สิคะเนื้อปลาเยอะหรือเปล่าเนี่ยใส่ให้เนียนๆเลยนะ โหน้ำข้นมากเลยอ่ะดูเข้มข้นมากเลยและเนื้อปลาก็ดูเยอะมากเลยงั้นผมขอเอาชุดหนึ่งครับ เออใส่ถุงนะครับจะกินที่บ้าน ได้เลยจ้า ชุดหนึ่งก็ ยี่สิบ ยี่สิบบาทนี่แหละค่ะ ถูกมากเลยครับ เออ ก็ใช่อยู่แล้วล่ะค่ะ เนื้อช่วงนี้เนื้อปลาแพงครับ อันนี้เนื้อปลาเหรอครับ อ๋อ นี่เหรอคะ เนื้อปลาแซลมอนค่ะ โอ้ แซลมอน แซลมอนขาวค่ะ โอ้ อืม นี่นะคะ สูตรใหม่ของทางร้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจัดใส่ถุงให้นะคะ รอแป๊บนึงค่ะ นี่ครับเงิน ขอบคุณค่ะ ถ้าอร่อยก็แวะมาซื้ออีกนะ ครับ อืม เนื้อปลาแซลมอนขาวเหรอเนี่ย น่าอร่อยมากเลยอะ อืม กลับบ้านไปทานขนมจีนอร่อยๆดีกว่า ถึงบ้านแล้ว อืม กินขนมจีนดีกว่า เฮ้ย ได้เงินมาแล้ว วันนี้ต้องขายดีแน่ๆเลยอะ ขนมจีนไหมคะ ขนมจีนไหมคะ เนื้อปลาเน้นๆเลยค่ะ อืม ขนมจีน อร่อยมากเลยเนี่ย เนื้อปลาเน้นๆเลย โอ้โห อร่อยมากเลย เนื้อปลาเยอะขนาดนี้นี่ อือหือ อร่อยมากเลยอะ คราวหลังต้องไปซื้อมากินบ่อยๆแล้ว อร่อยขนาดนี้นี่ติดใจมากเลยเนี่ย แต่ทำไมมันดูแบบ ดูแล้วแบบ เป็นเนื้อปลาขาวๆไม่มีเส้นไม่มีลาย เหมือนปลาแซลมอนเลยนะ สงสัยน่าจะเป็น สงสัยน่าจะต้มนานจนไม่มีลายหรอมั้ง อร่อยมากเลย เฮ้ยผ่านมาแถวนี้มีอะไรให้กินไหมเนี่ย เฮ้ยอากาศก็ร้อน หาอะไรกินแถวนี้ดีกว่า โอ้ร้านขนมจีนนี่ ของโปรด อ้าวสวัสดีค่ะคุณป้า มาซื้อขนมจีนเหรอคะอ้านทำไม โอ้โห เนื้อปลาเยอะมากเลยนะเนี่ย เนื้อปลาอะไรเหรอ หนู อ๋อ เนื้อปลาเหรอคะ เนื้อปลาแซลมอนขาวค่ะ อันนี้นะคะ ใส่ให้เน้นๆแบบจุกๆไปนะคะ นี่นะคะ ราคายี่สิบบาทเองค่ะ ชุดหนึ่ง โอ้ หืม งั้นเป้าชุดหนึ่งลูก งั้นกินที่บ้านนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจัดใส่ถุงให้เลยนะคะ น่าอร่อยมากเลยอะ นั้นป้าไปก่อนนะ ได้เลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ถ้าอร่อยก็แวะมาซื้ออีกค่ะ เปิดทุกวันค่ะ จ้าจ้า หืม เนื้อปลาเน้นๆเลยอะ เนื้อปลาเน้นๆ หืม น่าจะอร่อยน่าดูเลย อีกคนพวกนี้นี่มันหลอกไงจริงๆเอาชิชชู่ให้กินก็กิน <laughs> เหมือนโง่เหมือนควายโง่เหมือนหมาเลยอือไม่อยากจะพูดขนมจีนไหมจ้าขนมจีนเนื้อปลาเน้นๆเลยค่ะ ขนมจีนไหมจ้าเนื้อปลาเน้นๆเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อืมได้เงินมาแล้วสองก้อน วันนี้จะขายดีแน่เลย เฮ้ย อืม ว่าจะไปเล่นกับน้องที่สนามเด็กเล่น ดัน เหนื่อยเอาซะก่อน งั้นหยุดพักที่นี่ดีกว่า หิวข้าวจังเลยล่ะแถวนี้มีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ย ขนมจีนเหรอเนี่ยขนมจีนไหมจ๊ะแป๊บหนูหนูเข้ามาซื้อได้เลยมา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  แพงไหมครับเนี่ยยี่สิบบาทเองจ้ะดูสิเนื้อปลาเยอะเลยนะโอ้ เนื้ออะไรเหรอครับเนี่ยเนื้อปลาแซลมอนขาวจ้ะ ของโปรดผมเลยงั้นเอาชุดหนึ่งครับ จ้า ขอบคุณนะจ๊ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ครับ ขนมจีนเนื้อปลาแซลมอนขาว ไปกินที่สนามเด็กเล่นดีกว่า อืม ขายใครใครก็เชื่อว่าเป็นเนื้อแซลมอนเฮ้ย ช่วงนี้มันหลอกคนง่ายจริงๆวันต่อมา เฮ้ยมาซื้อทิชชู่ดีกว่าเมื่อวานได้สูตรเด็ดลูกค้าเต็มร้านเลย อ่ะสวัสดีค่ะซื้ออะไรดีคะวันนี้ อ้าววันนี้แต่ฉันก็ซื้อทิชชู่เหมือนเดิมจ้า ช่วงนี้เอาอะไรเอาทิชชู่ไปทำอะไรล่ะหนู เฮ้ย ก็เอาทิชชู่เนี่ยไปเอ่อไปไว้ในห้องน้ำไงช่วงนี้ใช้ทิชชู่เปลืองอะค่ะ เออไปหยิบได้เลยช่วงนี้ชิด ช่วงนี้นะทิชชู่เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมาส่งแล้ว ค่ะ ทิชชู่ อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะกี่บาทคะทิชชู่แพ็คหนึ่ง ทิชชู่แพ็คหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อันนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะค่ะ เฮ้ย ขายทิชชู่ ขายทิชชู่ ขายขนมจีนทิชชู่ให้คนกินเฮ้ย รีบกลับไปเปิดร้านดีกว่า มาซื้อขนมจีนดีกว่าอะ นั้น นั่น แม่ค้าขายขนมจีนนี่ แล้วซื้อทิชชู่มาทำไมเยอะแยะตั้งแพ็คหนึ่งเลยนั่นน่ะ อืมแอบดูดีกว่าว่าจะเอาไปทำอะไร ลาลาทิชชู่ขนมจีน ขนมจีนทิชชู่ เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะทิชชู่ขนมจีนขนมจีนทิชชู่ เฮ้ยหรือว่าที่เนื้อปลาเยอะนั่นเป็นทิชชู่ งั้นเดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูดีกว่าไปดูหลังบ้านดีกว่า แหม หลอกจะหลอกฉันเหรอแอบดูตรงนี้แหละ เฮ้ยวันนี้ทำสูตรเด็ด ทางร้านเลยดีกว่า ใส่ทิชชู่ลงไปให้หมดเลยยิ่งเยอะ เขายิ่งว่ามีเนื้อปลา ไม่ได้ละอย่างนี้ต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน ดูสิ ใส่ทิชชู่ลงไปสักสองสักสองม้วนแน่เดี๋ยวต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน แอบถ่ายวิดีโอไว้ตรงนี้แหละคนจะได้รู้ว่ายังไม่ค้าหัวหมอนี่ใส่ทิชชู่ลงไปในขนมจีนยี่เมื่อวานฉันเมื่อวานฉันก็จะไม่กินขนมจีนทิชชู่ของอีแม่ค้าหัวหมอนี่เหรอเฮ้ย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นอ้าย หอม หวานอร่อยก็เพราะทิชชู่นี่แหละ เฮ้ย ไปเปิดร้านดีกว่า ไปแล้วเหรอเนี่ย ไปดูหน้าร้านดีกว่า ขนมจีนไหมค่ะขนมจีนเนื้อปลาเยอะๆค่ะเนื้อปลาแซลมอนเหมือนเดิมค่ะเรียกเข้ามาค่ะ เนื้อปลาเน้นๆค่ะ เอาสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะเหมือนเดิมเหรอจ๊ะ ใช่ครับแต่เอ๊ะเนื้อปลาเนี่ยทำไมมันดูไม่มีลวดลาย ทำไมเนื้อปลาเนี่ยมันดูไม่มีเลือลวดลายเอาซะเลยเนี่ยไม่เหมือนกับปลาแซลมอนปลามันต้องมีลวดลาย นี่นามันไม่เห็นมีลวดลายเหมือนปลาแซลมอนเลย แถมยังเหมือนทิชชู่อีกตั้งหาก นี่นะใส่ทิชชู่ลงไปหรือเปล่า เมื่อวานฉันกินก็ปวดท้องด้วยนะ อ๋อเนื้อปลาแซลมอนนะคะไม่ใช่ทิชชู่ค่ะเนื้อปลาแซลมอนเกรดดีเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าทิชชู่ได้ไงอร่อยมากเลยนะคะ คุณต้องใส่ที่คุณต้องใส่ทิชชู่ไปในขนมจีนนี้แน่เลย ไม่จริงค่ะไม่จริง นี่ไงร้านนี้แหละเมื่อวานนะฉันท้องเสียหนักมากอืมจะเอาจะเอาผิด เน่ แม่ค้าครับ อ้าวจะซื้อเหรอจ๊ะ จะมาด่าแม่ค้าไงแม่ค้าใส่ทิชชู่ลงไปในขนมจีนหรือเปล่า เมื่อวานน่ะแม่พาผมไปตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอบอกว่ามีแต่ขนมมีแต่ทิชชู่อยู่ในท้องและผมก็กินขนมจีน โอ้โหเมื่อวานผมหิวมากๆเลยนะหลงกินขนมจีนทิชชู่ของ ยายป้านี่จนหมดเลยโอ้โหผมท้องเสียหนักมากผมเสียใจนะครับ เอาของอะไรมาให้เด็กกินเนี่ย โอ้ย แต่ทิชชงทิชชู่อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ทิชชงทิชชู่หรอกจ้ะ มันเป็นเนื้อปลาแซลมอนแท้หนูแพ้หรือเปล่า มันเป็นของโปรดผมแท้ๆผมไม่เคยแพ้ปลาแซลมอน ผมไม่แพ้อาหารทะเล โอ้ย เธอแพ้หรือเปล่าเนี่ย แพ้อาหารทะเลแล้วมาบอกว่าไม่แพ้หรือเปล่านี่ปลาแซลมอนของฉันนี่เกรดดีเลยนะเนี่ยขายมาเป็นหลายปีแล้วไม่มีใครมาบ่นเลย โอ้โหขายมาหลายปี ฮึ อ้าวป้ามาอีกแล้วเหรอคะจะมาซื้อขนมจีนเหรอคะ มาซื้อบ้าอะไรเรามาด่าแกไงขายของไม่ดีให้คนแก่ได้ยังไงเนี่ยนี่ทิชชู่หรือเปล่าเนี่ยนี่ฉันเอาหลักฐานมาให้ดูด้วย นี่ฉันพอไปล้างขนมจีนนะไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะแล้วก็มาแล้วก็มาดูนะว่าเนื้อปลาเนี่ยเป็นเนื้อปลาจริงหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นทิชชู่ต่างหากแล้วนี่ฉันกินไปเกือบหมดเลยนะเนี่ยท้องเสียหนักมากอยากจะร้องไห้ เลยนี่ ขายของให้ลูกค้าไม่ดีอย่างงี้นี่ฉันฟ้องตำรวจดีเลยไหมเนี่ย เอ้ย ฟ้องอะไรอะเนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอันนี้นะคะเนื้อปลาเกรดดีเลยค่ะเกรดเอนะคะเนี่ยนี่ อย่ามาต่อว่าร้านฉันนะคะฉันขายมาเป็นปีไม่มีใครเรื่องมากมีแต่อีพวกคนสามคนนี่แหละเรื่องมากนี่ถ้าแกถ้าแกท้องเสียนะแกกินอย่างอื่นไปหรือเปล่าแล้วมาโทษร้านฉันหรือเปล่านี่มันมีหลายสาเหตุนะแล้วจะมาโทษขนมจีนปลาเกรดเอของฉันไม่ได้นะ แหม ให้ฉันฟ้องตำรวจเลยไหมเล่า หลักฐานมีขนาดนี้แล้วเนี่ย แหม กล้าพูดซะขนาดนี้แล้ว แหม ร้านฉันเป็นร้านขนมจีนคุณภาพดีย่ะ หรอ งั้นเราก็พังร้านอีแม่ค้านี้ไปเลย อ้าอย่าทำร้านฉันนะอ้ายของพังหมดแล้วอีพวกนี้นี่ออกจากร้านฉันไปหมด นี่ออกจากร้านฉันไปให้หมดเลย ออกไป โอ้ยขนมจีนฉันหกหมดแล้วนี่ นี่ไง นี่ไง ขนมจีนทิชชู่แท้ๆแกหยุดได้เลยนะ แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยอีพวกนี้มันรวมหัวกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้รวมหัวกัน แต่ขนมจีน ของเจ๊นั้นมันเป็นทิชชู่ อ้าย พอพอ พอแค่นี้แหละ ฉันขอโทษนะ แล้วฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษนะ ก็ช่างฉันจะเอาเรื่องไม่ให้เอาเรื่องไม่ให้ไม่ให้เอาเรื่องใดๆทั้งสิ้นเถอะนะฉันขอร้องแหละให้ฉันจ่ายเงินกี่บาทก็ได้นะ นี่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเล่าว่าฉันท้องเสียหนักมากก็เพราะขนมจีนทิชชู่ ฉันขอร้องแหละฉันขอร้อง ฉันขอร้องนะอย่าทำร้านฉันไปให้พังกว่านี้เลยฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้ว นะฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะ <laughs> ป้าพวกเราปล่อยให้ร้านมันพังร้านมันเน่าอยู่นี่แหละ หนีป้าพวกเราป้า เฮ้ย ไม่น่าทำแบบนี้เลย เห็นไหม ผลร้ายมันกลับสู่ตัวฉัน นึกว่า ทำแบบนี้จะได้ดี ที่ไหน ได้ ได้ร้าย นึกว่าจะขายดีซะงั้น เฮ้ย โหไม่น่าทำแบบนี้เลยร้านพังร้านเละหมดแล้ว <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องแม่ค้าขายขนมจีนทิชชู่นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย